โรงเรียนบ้านโพนงาม ตั้งอยู่เลขที่ 144 หมู่ 15 ตำบลโพนงาม อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 บุคลากรโรงเรียนบ้านโพนงาม มีจำนวนทั้งสิ้น 13 คน ผู้บริหารสถานศึกษา คือ นายชวาสัน พวงกัลยา จำนวนนักเรียนทั้งหมด 154 คน คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม เอกลักษณ์สถานศึกษา โรงเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่น สีประจำโรงเรียน คือ สีเหลือง และสีแดง โครงการและกิจกรรมของโรงเรียนบ้านโพนงาม 1. ด้านงานบริหารวิชาการ โครงการพัฒนาคุณภาพและความเป็นเลิศทางวิชาการของผู้เรียน กิจกรรมที่ได้ดำเนินการ คือ มีการจัดการเรียนรู้โดยใช้สื่อและนวัตกรรมใหม่ๆ การจัดกิจกรรมแก้ปัญหาและการเตรียมความพร้อม ฟัง พูด อ่าน เขียน ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ โครงการส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมสำหรับผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมประจำวันศุกร์ โครงการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการจัดระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา 2. ด้านงานบริหารบุคคล โครงการพัฒนาคุณภาพระบบองค์กร มีกิจกรรมนิเทศภายใน และกิจกรรม PLC โครงการพัฒนาบุคลากร มีกิจกรรมการส่งครูเข้าอบรม ศึกษาหลักสูตรออนไลน์ต่างๆ มีการจัดกิจกรรมให้กำลังใจ โครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 3. ด้านงานบริหารงบประมาณ โครงการจัดระบบการเงิน การบัญชี และพัสดุ การจัดทำบัญชีการเงิน เอกสารจัดซื้อจัดจ้าง การลงทะเบียนพัสดุ คุรุภัณฑ์ และการจำหน่ายเป็นปัจจุบัน ถูกต้องและโปร่งใส 4. ด้านงานบริหารทั่วไป โครงการปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ มีการดำเนินงานตามงบประมาณที่ได้รับ การปรับปรุงโรงอาหาร การสร้างรั้วโรงเรียน การสร้างสนามเปตอง สนามตะกร้อ และการตกแต่งบรรยากาศภายในห้องเรียน โครงการส่งเสริมการจัดกิจการนักเรียน กิจกรรมการอยู่ค่ายพักแรม กิจกรรมการฝึกซ้อมกีฬา การดำเนินการเยี่ยมบ้าน คัดกรองและมอบทุนการศึกษาต่างๆ โครงการความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานในเครือข่าย กิจกรรมพัฒนาโรงเรียน กิจกรรมร่วมงานกับชุมชน คณะครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านโพนงาม ขอขอบคุณ และสวัสดีค่ะ